สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อัญพรศรีกัลยาณบุตรค่ะ พาทุกท่านมาเข้าสู่ช่วงรายการพิเศษกับ Synod ที่ประเทศไทยเรามีส่วนร่วมได้อย่างแน่นอน และเราจะทำให้ออกมาสวยงามที่สุดค่ะ เพื่อที่จะเป็นไปแบบนั้นทางฝั่งของประเทศไทยเราเองนะคะ ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้น เพื่อที่จะพาพวกเราไปในเส้นทางตามที่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ แต่ส่วนที่ว่าในแต่ละฝ่ายจะมีภารกิจในการปฏิบัติอย่างไรกันบ้าง หรือท่านไหนเป็นผู้ดูแลนะคะ ในวันนี้ค่ะเรายังคงได้รับเกียรตินะคะ จากมอนซินยอร์วิษณุมาแนะนำให้เราได้ทราบในหัวข้อนี้ คุณพ่อขารบกวนคุณพ่อแนะนำนิดนึงค่ะ ทั้ง4ฝ่ายมีฝ่ายไหนบ้างและใครดูแลค่ะ
ครับผม ก็ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าการทำงานใหญ่ทุกครั้งหรือว่าการ ก้าวเดินไปทุกครั้งเนี่ยมันก็ต้อง มีโครงสร้างของมันนิดหน่อย แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยผู้รับผิดชอบแต่ละหน่วยงาน ของวาติกันเขากำหนดว่ามี4ฝ่าย
ค่ะ
นะครับ4ฝ่ายก็คืออย่างนี้แหละครับก็คือ ฝ่ายที่1ก็คือคณะกรรมการ เรื่อง ด้านเทววิทยา
ค่ะ
อันนี้ฝ่ายที่1เพราะว่า ตั้งแต่ปี 2015 เนี่ย ที่สันตะปาปาฟรานซิสได้ปราศัย ว่าความหมายของซีนอด เราเองนั้นก็เปรียบเสมือน เป็นเด็กที่เพิ่งจะหัดเดินแม้ซีนอดอายุ50ปีก็เท่ากับเราเพิ่งหัดเดิน เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ย ก็อยากจะพูดว่า ตอนนั้นคงจะพระองค์กำลังคงครุ่นคิดหรือ มีดำริว่า จะทำยังไง ก็ยังไม่ตัดสินพระทัยว่าจะทำเรื่องซีนอดก็คือ synodality เนี่ยไม่ได้คิด แต่ในช่วงนั้นเนี่ย เราที่วาติกันเนี่ยนะครับมันจะมี สำนักงานอันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าสำนักงาน เทววิทยาคณะกรรมการ คณะกรรมาธิการ เทววิทยานานาชาติ
ดูแลทุกประเทศ
ดูเรียไม่มี member ทุกประเทศที่ ศึกษาเรื่องเทววิทยาอย่างตัวอย่างนะครับสมมติว่ากำลังเกิดปัญหาเรื่องนี้เอาสมมติตัวอย่างเรื่อง LGBTQ เนี่ยสมมติ
ค่ะ
เขาก็อาจจะเก็บข้อมูลไว้แล้วตอนนี้ เขาก็อาจจะศึกษาว่าแล้วในแง่มุมคำสอนพระคัมภีร์ทางศาสนาจักรหรือทางเทววิทยาเนี่ย อะไรนี่ตัวอย่าง
ค่ะ แล้วเทววิทยาของแขนงเนี้ยค่ะที่ดูแล Synod นี้เขาทำยังไงคะ
นี่ ไงพ่อถึงบอกไง ว่าตอนนั้นเวลาพระสันตะปาในปี 2015 มีดำริพูดคำว่า Synod ปุ๊บคณะนี้เขาก็พูดกันศึกษาเรื่องเทววิทยา ว่ามีที่มาที่ไปทางประวัติศาสตร์ทางพระคัมภีร์ อะไรต่างๆอย่างไร
อือหือ
ด้วยเหตุนี้แหละในปี 2018 เนี่ย เขาออกหนังสือมาเล่มหนึ่งแล้ว แต่ตอนนั้นไม่มีใครสนใจเลย ถึงบอกไงบางทีวันนั้นชอบพ่อก็อ่านอยู่อันนี้น่าสนใจ ก็เลยทำขอโทษนะทำเล่นๆทำไปทำมาก็กลายเป็นอุ้ยเป็นเรื่องจริงจังว่าอสาปาต้องการให้เราก้าวเดินไปด้วยกันอันนี้จึงอยากจะบอกให้ฟังเฉยๆนะครับว่าคณะเทววิทยาเนี่ย มีอันหนึ่งที่สะดุดใจก็แล้วกัน เวลาพ่ออ่านดูแล้วเนี่ยสะดุดใจมากเลย ก็อยากจะบอกว่าก็บอกที่ไปบอกไปแล้วนะหัวใจเรื่องความเป็นเอกภาพ การมีส่วนร่วม การ อะไรเป็นพันธกิจอย่างไร แล้วก็ อันนี้เนี่ยได้เน้นเรื่องตัวอย่างที่เกิดขึ้นในสมัยยุคแรก ประวัติศาสตร์ความขัดแย้ง สรุปว่าทางเทววิทยาเนี่ย ศึกษาทั้งทางพระคัมภีร์ ทางอะไรทั้งหลายปวงแต่ว่ามีข้อคิดสำหรับพ่อนิดนะ เขาบอกว่า Synod เนี่ยมันจะ ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลง ชีวิตของเรา เองหมายถึงว่าภาษาทางคริสต์เขาเรียกว่า กลับใจ กลับใจนี่เข้าใจไหมครับไม่ทราบคุณก้อยเข้าใจไหม
คุณพ่อคะ หนูจะกลับใจยังไงในเมื่อหนูก็เป็นแคทอลิกอยู่แล้ว
ไม่ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยแสดงเข้าใจผิดแล้วคำว่ากลับใจในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าการเปลี่ยนศาสนา กลับใจที่นี้หมายถึงเมตานอยาหมายถึงว่า
ค่ะ
มุมมอง ชีวิตของเรา
ค่ะ
อาจจะเปลี่ยนไปอย่างเช่นเมื่อกี้เพิ่งจะคุยหยกๆว่าในดั้งเดิมนั้นเราอาจจะมองคิดว่าโอ้โหศาสนาคริสต์นี่มัน มีแต่กฎระเบียบมันเคร่งครัดมันอะไรกลับใจหมายถึงเฮ้ยไม่ได้ละเราต้อง จากวันหนึ่งที่เราเคยละเลยไม่เคยหยิบพระคัมภีร์เลยสักนิดหนึ่งเป็นชาวคริสต์แท้ๆเลยนะ
อืม
คือ เขาเรียกว่าเป็นคริสตชนนอน คืออะไรครับคริสตชนนอนก็คือนอนมาเลย
เกิดมาหนูก็เป็นแบบนี้
คือนอนไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้เรื่องอะไรมาเลย
<laughs>
ฉะนั้นสู้คริสตชนที่ยืนไม่ได้ยืนเขาหมายถึงว่าเขาตัดสินใจ
ยืนล้างบาป
เขายืนล้างบาปเขายืนด้วยความมั่นใจ ยืนด้วยการเรียน ฉะนั้นไอ้เนี่ยจากมุมมองเทววิทยาเนี่ย เขาเลยให้ความศึกษาว่า สิ่งที่เราทำทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ มันเป็นเทววิทยาเรื่องพระศาสนาจักร อันนี้หัวใจ
อืม
เทววิทยาเรื่องพระศาสนาจักรก็คือประชากรพระเจ้า
งั้นหนูใช้คำว่า เปิดใจ และ กลับมามองในจุดยืนของตัวเองอีกครั้ง
ใช่ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
อืม
ก็คือเขาเรียกว่าเราจำเป็นจะต้องรู้จักตัวเองอ่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นสันปาฟรังซิสเนี่ย ชอบพูดคำคำหนึ่งที่ดีมากนะครับ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ย นี่เป็นวิธีเจสุอิตเลยนะ
ยังไงคะ
ไตร่ตรอง
อืม
ก็คือ discernment
อืม
เราต้องรู้จักพิจารณาเราต้อง ฟัง พระเจ้าแล้วก็เปิดใจ อันคำว่าบอกว่ากลับใจเนี่ย มันไม่ในที่ ภาษาดั้งเดิมเขาเรียกเมตานอยา
อืม
ภาษากรีกเนี่ยเมตานอยาหมายถึงว่าเราต้องเปลี่ยนทัศนคติ
ค่ะ
นี่ผู้รับผิดชอบด้านเทวิทยาเนี่ยเขาจึงศึกษาเรื่องพวกนี้เยอะ ต่อไป
อืม คุณ
กลุ่มที่สองเนี่ย
คุณพ่อขาขั้นนิดเดียวค่ะเทวพิทยาในเมืองไทยเป็นท่านไหนที่ดูแลคะ
อ๋อที่เมืองไทยขอโทษนะเรา ในณวันนี้เนี่ยเราก็มีคณะกรรมการเทววิทยา ที่ดูแลเป็นคณะใหญ่พอสมควรเลยอย่างเช่นว่า
อืมเป็นตั้งเป็นคณะขึ้นมา
เป็นคณะแต่ว่าเขาดูแลเป็นภาพปกติอยู่แล้วนะ
อื
เช่น
ม
พระคุณเจ้าที่ดูแลก็แล้วกันเป็นพระคุณเจ้าชื่อ ลือชัยธาตุวิสัยที่ท่านอยู่อุดร
เจ้าลือชัย ค่ะ
แล้วใครทราบไหมครับที่เป็นบาทหลวงที่จะมาทำงานด้วยกันก็มีผู้แบบโอ้โห เป็นพวกคัมภีราจารย์พวกอัจฉริยะ ก็มีคุณพ่อไกส์อย่างเงี้ยตัวอย่าง
ค่ะ
มีคุณพ่อเกลาดิโอคณะ OMI
คุณพ่อเขา
พ่อเกลาเนี่ยพ่อเกลาอ่ะ
<laughs> เราเรียกคุณพ่อเขา
<laughs> พ่อเกลา ก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคณะกรรมการเทวยา
หนึ่งในคณะกรรมการนี้ค่ะ
นั่นแหละนะครับแล้วก็ยังมี อีกหลายคนทีเดียวพ่อมิเกล
ค่ะ
พ่อสมเกียรติตรีนิกร
โอ้ฟังรายชื่อแต่ละท่านนี่ต้องบอกว่าลึกซึ้งแน่นอนถ้าจะออกเนื้อหาใดๆมาให้เราได้แบบ
เป็นพว กอัจฉริยะทั้งหลายอย่างเช่นว่าเรามีเช่นปัญหาเทวิทยาเรื่องตอนนี้ มีคนถามพ่อเยอะนะแต่พ่อก็ตอบนะ ตอบทุกคำถาม ทั้งที่พระอาจารย์นี่สอนมาแล้วเช่นการเป็นอาจารย์ใหญ่
ในโรงพยาบาล
ใช่
อันนี้ทีมนี้
ฉะนั้นกลุ่มพวกนี้แต่ว่านี่พูดถึงประเทศไทย แต่ว่าที่กรุงโรมเนี่ย เขามีคณะเทววิทยาเรื่องนี้ มีทั้งหมดสมาชิกประมาณ25 คนที่เกี่ยวกับเรื่องเดียว เรื่องการก้าวเดินไปด้วยกันเนี่ย
ดีเลยค่ะเพราะเราจะได้รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างในแต่ละมุมมอง
ใช่ครับแล้วเสร็จแล้วถ้าเรามีปัญหาอะไรที่อยากจะถาม เราก็ถามเขาก็พร้อมที่จะตอบอันเนี้ยเป็นกลุ่มแรกเรื่อง
ค่ะ
Synod เรื่องคณะกรรมการเทววิทยา
ฝ่ายที่หนึ่งผ่านไป
กลุ่ม ผ่านที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มเขาเรียกว่า
ค่ะ
Commission for Methodology หมายถึง
Methodology
คณะกรรมาธิการเรื่อง ยุทธวิธี
ยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์
<laughs> ค่ะ
เอาเนี่ยอยู่ๆคุณจะก้าวเดินไปด้วยกันเนี่ยคุณไม่วางแผนเลยเหรอ ว่าคุณจะมีนี่ไงเขาถึงจัดตารางมา วางแผนการก้าวเดินไปด้วยกัน ว่าเราจะก้าวเดินไปด้วยกันอย่างไร
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นซิสเตอร์นาตาลีเบกกา
อืม
อันนี้ก็โป๊ปนี่เด็ดขาดมาก ตั้งผู้หญิงเข้าไปเป็นผู้นำในวาติกันเนี่ยนำเรื่อง
ค่ะ
Synod เนี่ยแต่ซิสเตอร์เขาน่ารักมากนะเขาน่ารักเป็นชาวฝรั่งเศสนะเป็นซิสเตอร์อายุ52
ค่ะ ค่ะ
ปี
ค่ะ
นะครับ แล้วก็คณะเซเวียอะไรของเขาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แล้วซิสเตอร์คุยทางซูมทางอะไรเขาก็พร้อมที่จะตอบคำถามทุกอันเนี่ยยุทธวิธีเราติดขัดยังไงก็
น่ารัก ค่ะ
ทำ อันเนี้ยก็คือเขาเรียกว่ายุทธวิธีการวางแผนโปรแกรมทั้งท้องถิ่นทั้งอะไรทั้งโรมเขาก็มีคณะกรรมการ ใครติดขัดอะไรก็ให้คำตอบ
ใช้ได้เช่นเดียวกัน อันนี้สองฝ่ายแล้วค่ะเทววิทยาทีมยุทธศาสตร์แล้วยังมีอีกสองทีมด้วยกันค่ะ
อีกสองทีมเนี่ยเขาเรียกคณะกรรมาธิการอันนี้นะถ้าไม่มีเนี่ย Synod นี่จบแล้วอาเมนอเลลูยาเลย
อืม <laughs> ยังไงคะ
ก็คือชีวิตฝ่ายจิต
อืมยังไง
พ่ออธิบายอย่างนี้ อย่างที่พ่อบอกไงว่าพระศาสนาจักรไม่ใช่ NGO เอางี้กัน
ค่ะ
พระจักรไม่ใช่บริษัท ฉะนั้นการก้าวเดินไปด้วยกันเนี่ย ถ้าปราศจาก ความเชื่อ
ค่ะ
ปราศจาก พระจิตปราศจากเรื่องเอาเรื่องชีวิตฝ่ายจิตเนี่ย การรำพึงภาวนาการสวดภาวนา การที่คิดว่าไม่ใช่เป็นเรื่องธุรกิจแหละ ไม่ใช่เพื่ออำนาจส่วนตัวไม่ใช่เพื่ออะไรทั้งสิ้นเนี่ย ถ้าเราไม่คิดตรงนี้ล้มเหลว ขอโทษทีนะเพราะว่า ไอ้เรื่องศาสนาจักรเนี่ย มันเป็นอย่างนี้พ่อเล่าให้ฟังสมมติว่า คุณก้อยพิธีกรเนี่ยอยากจะศึกษา เรื่องภูมิศาสตร์ เอาแค่นี้ก่อนนะกับเรื่องวิทยาศาสตร์ คุณก้อยก็ไปคว้าหนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลมา จืดเปิดหน้าแรก พระเจ้าสร้างโลก
สร้างโลก
มา7 วันวันที่1แล้วก็หัวเราะให้มันเป็นไปไม่ได้หนังสือนี้มันไม่ได้เรื่อง ใช่ไหมคุณผิดเป้าแล้ว
อืม
เพราะพระคัมภีร์ไม่ได้สอน ภูมิศาสตร์ ในความหมายที่เรียกว่า อาจจะมีเล่า พระคัมภีร์ไม่ได้สอนประวัติศาสตร์ เราเรียนคำสอนตั้งแต่แรกไปโรงเรียนพระเจ้าสร้างมนุษย์คนแรกคืออาดัม อาดัมเหงามาก
ดึงกระดูกจากซี่โครงออกมาทำ
อ่ะ ยังเล่าเก่งเลย ดึงกระดูกซี่โครงมาหนึ่งซี่สร้างเป็น
อีฟ
อีฟ
ค่ะ
อีฟ woman
ค่ะ
man อาดัมเรียกว่า man ผู้หญิงเป็น
ค่ะ
woman เป็นอีฟอีฟแปลว่าผู้ให้ชีวิตไง สรุป กระดูกมนุษย์ มีทั้งหมด206ชิ้น206ชิ้น
ถ้าอย่างนั้นผู้ชายก็ต้องน้อยลงไป
อ่ะ นี่ไง กระดูกผู้ชายเลาะได้ไปหนึ่งชิ้น
<laughs> ก็ต้องเหลือ 205 ชิ้น
แต่พอคนไปศึกษาจริง ฉะนั้นมีหมอคาทอลิกบางคนนะมาบอกพ่อว่าเฮ้ย พระวินุไม่เชื่อแล้วว่าพระคัมภีร์นี่โกหกถามทำไมผมมาเรียนหมอมาไปศิริราช สรีรวิทยา ผมไปนับเลยนะผมเรียนพระคัมภีร์อ่ะ แล้วผมสอบติดน่ะแพทย์มหิดลน่ะ ผมวิ่งไปนับปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระดูกผู้หญิงมีเท่านี้กระดูกผู้ชายมีเท่านี้เฮ้ย206ชิ้น206ชิ้นเท่ากันเลย แสดงว่าพระคัมภีร์โกหก
มันต้องหายไปชิ้นหนึ่งตามพระคัมภีร์ที่ว่า
แต่ว่าคุณหารู้ไหมว่าอันนี้เนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าคำเปรียบเทียบ เพราะว่ากระดูกมนุษย์เนี่ย มันมี5ชิ้นมันเรียกว่า marrow bones ก็คือ5ชิ้นนั้นแม้ดึงไปเนี่ย มันเกิดเป็นชีวิตใหม่มันงอกขึ้นมาใหม่ได้
อืม
นี่เป็นคำเล่า เป็นคำเปรียบเทียบ ฉะนั้นจึงเรียกว่า ทำไมเกิดจากกระดูกชิ้นนี้ผู้หญิงนะโอ้ชิ้นนี้ครับข้างซ้ายใกล้หัวใจ ก็เพราะว่าผู้หญิง มีความเป็นแม่ไง ใช่ไหมให้ชีวิตไงเกิดลูก
อืมค่ะ
ก็นี่ไงแสดงว่าคุณหยิบหนังสือพระคัมภีร์ไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์หรือไม่ได้เรียนแพทย์แต่คุณเรียนบทสอนใจเรื่อง พระเจ้าความสัมพันธ์กับเรา ฉะนั้น Synod เนี่ยถ้าคุณไปตีความผิดเนี่ยนะโอ้โหขอโทษว่าคุณคิดว่าเฮ้ยเป็นการชุมนุมประชากรพระเจ้าเดินขบวนไหมถ้าคุณไปตีความแบบ เดี๋ยวนี้ที่ออกไปนัดเดินขบวนกันเนี่ยคุณพลาดแล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องนี้ จาริกในความหมายดั้งเดิมก็คือหมายถึงว่าเมื่อกี้นี้ไงชีวิตฝ่ายจิตไง เป็นการชำระดวงจิตดวงวิญญาณเราไง
อืม
นั่นนะครับ ทำให้เราไปสู่พระเจ้าสร้างความ
คือ
เช่นเดียวกัน กรรมาธิการฝ่ายเรื่อง ชีวิตจิตเนี่ย พ่อว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุด
อืม
ในการจัด Synod ครั้งนี้เพราะทำให้เราลึกซึ้งในพระเจ้า <laughs> ฉะนั้นถ้ามาเดินทำไมวะ
อืมเท่ากับว่าคณะกรรมการฝ่ายชีวิตจิตเนี่ยเป็นตัวประคับประคองความคิดและแนวทางของเราให้ไปในเป้าหมายเดียวกัน
ถูกต้อง
อ๋อเยี่ยมเลย
ก็อย่างนี้ก็แล้วกันพ่อเทียบง่ายๆชีวิตเรามันมีสองมิติ
ค่ะ
ร่างกายกับวิญญาณ ร่างกายเนี่ย ถ้าตายไปแล้วมันก็เน่าเปื่อยไปแต่วิญญาณยังคงอยู่ ก็เป็นสิ่งนิรันดร์ชีวิตจิตเนี่ยคือสาระสำคัญหรือแก่นแท้ จบไหม
ชัดเจนเลยค่ะ
<laughs>
ฝ่ายสุดท้ายของ Synod
ก็นี่ไงเราทำอยู่แล้ว
หนูเหรอคะ
ใช่สินี่ไง
สื่อมวลชน
สื่อมวลชน
อ๋อ
ก็สื่อมวลชนนั้น ก็คือทางประเทศไทยก็แน่นอนอยู่แล้วพ่ออนุชาชัยเดช ก็เป็นผู้อำนวยการสื่อมวลชนก็คือว่าทางวาติกันก็ประสานเราเนี่ยแผนกสื่อสารสังคมเนี่ยเป็นผู้ที่ รวมทั้งหมดเลย เอา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอามาซินเทไซส์ด้วยกัน แล้วเราก็ทำประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบนี่ไง ผมกับพิธีกรคุณน้องก้อยเนี่ยกำลัง คุยกันเพื่อจะเสวนากันเพื่อจะแลกเปลี่ยนผมก็ไม่รู้ว่าใช้ศัพท์ที่มันง่ายคุยสนทนาเข้าใจหรือเปล่านะเพราะว่าบางครั้งขอโทษทีบางทีก็อาจจะใช้คำที่ยาก ซึ่งอยากจะคุยเป็นภาษาง่ายๆ แล้วก็เทียบง่ายๆแต่นึกอะไรได้ก็พูดนะเพราะว่าไม่ตั้งใจจะพูดอะไรให้มันเป็นเรื่องซับซ้อนเยอะแต่ว่านึกสิ่งใดพระคัมภีร์สอนอะไรหรือชีวิตเราเป็นยังไงก็เล่าให้ฟังแค่นั้นเอง
ค่ะ
นี่แหละครับการสื่อสารมวลชนกรรมการ4ฝ่ายจึงสำคัญมาก ที่เรามาทำด้วยกันที่วาติกันเขาจัดแบบนี้แต่ถ้าว่าสภาของเราก็มีโครงสร้าง
เนี่ย
สภาบิชอปนะเราก็พยายามที่จะจัดก้าวเดินไปด้วยกันอย่างนี้แต่มันเป็นหัวใจสำคัญอันนี้ผมขอตอบอย่างนี้ตอบนานไปหน่อย
ค่ะ
นะครับ
ยินดีเลยค่ะ เพราะว่าชัดเจนมากๆนะคะท่านผู้ชมคะ4ส่วน4ฝ่ายของเราทำงานประสานกันและทำให้ณวันนี้ค่ะเราพร้อมอย่างยิ่งที่จะเริ่มก้าวแรกนะคะไปกับ Synod จากประเทศไทยอย่าลืมว่าเราเริ่มกันวันที่ 17 ตุลาที่จะถึงนี้เราจะ kick off ไปด้วยกันค่ะแล้วคุณล่ะคะพร้อมหรือยังติดตามกับ Synod ในประเทศได้ตลอดเวลาผ่านทางพวกเราทีมสื่อมวลชนค่ะ